There's something happening to me. There's something awakening in my mind. I can't control it.
What did you see?
There's a crusade coming.
Do you often dream things that happen just as you dreamed them?
Yes.
ผู้ชมครับนี่คือขยับแว่น Talk ครับพอพูดถึงปฐมบทของคำว่า Sci-Fi เนี่ยในโลกภาพยนตร์ เราก็จะมีคำจำกัดความว่ามันคือ science fiction หรือว่า sci-fi นั่นเองนะครับพอเราพูดถึงเรื่องราวของ sci-fi เราต้องยอมรับว่าในตำนานของภาพยนตร์ฮอลลีวูดนั้น มีการนำเอา Sci-Fi จากบทประพันธ์ Sci-Fi จากจินตนาการ Sci-Fi จากการริเริ่มในการนำหนังเก่ากลับมารีเมคใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าคำว่า Sci-Fi นั้นคือการแสดงออกโดยฝีไม้ลายมือของผู้กำกับและผู้เขียนบทที่จะขยายจินตนาการของผู้ชมไปสู่โลกอื่นจักรวาลอื่น แล้วเรื่องราวของตัวละครที่มีสีสัน ทั้งหมดนี้ก็จะสร้างความหลงไหลให้กับผู้ชมกาลครั้งหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามีผู้ชายคนหนึ่งชื่อ Denis Villeneuve ซึ่งผู้ชายคนนี้ได้ทำให้ผมหลงไหลเขาจากภาพยนตร์เรื่อง Sicario จนมาถึงหนังเรื่อง Arrival จนมาถึงหนังเรื่อง Blade Runner ที่ทำให้มีองค์ประกอบหลายสิ่งหลายอย่างในผู้ชายคนนี้ทำให้ผมรู้สึกเลยว่าวันหนึ่งเขาจะต้องจับหนังไซไฟที่ยิ่งใหญ่มากกว่า Blade Runner ด้วยซ้ำไป เมื่อมีการประกาศออกมาก็ตกใจในยุคโควิดว่าเขากำลังทำหนังเรื่อง Dune ภาคแรก
Dreams make good stories. But everything important happens when we're awake. Hey, you. Put on some muscle?
I did?
No.
ซึ่งเราต้องยอมรับว่า Dune เนี่ยเป็นนวนิยายสุดคลาสสิกซึ่งก่อกำเนิดเมื่อปี 1965 มาแล้ว และในเวลาเดียวกันเราต้องยอมรับว่าความเป็น Dune นั้นเป็นการแปลงสัญชาติจากบทประพันธ์สุดคลาสสิกมาสู่หนังที่อยู่บนจอยักษ์ แต่เราหารู้ไหมว่าเมื่อผู้ชายคนนี้ที่มีชื่อว่า Denis Villeneuve นั้นมารังสรรค์แล้วก็แต่งเติมและขยายความเป็นผลงานด้านศิลปะในการเล่าเรื่องโดยผ่านสายตาของเขากับ Dune ภาคแรก หรือเราเรียกง่ายๆว่า Dune นั้นทำให้หนังเรื่องนี้กวาดรายได้มากกว่า 400 กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วเส้นทางนี้จะเป็นเช่นไร วันนี้เรามีข้อมูลในการเท้าความกัน เพราะผมมีเหตุผลไปฟังกันตอนท้ายครับ
The test is simple. Remove your hand from the box, and you die.
What's in the box?
Pain.
Dune Part 1 บอกเล่าเรื่องราวในปีคริสตศักราช 1191 ตระกูลอาร์ทริดีสได้รับคำสั่งจากองค์จักรพรรดิพาดิชาให้ไปปกครองดาวที่มีค่าสูงยิ่งของกาแล็กซีนั่นคืออาราคิส อาราคิสคือดวงดาวแห่งพื้นทรายที่เต็มไปด้วยทรัพยากรที่มีค่าสูงยิ่งนั่นคือ Spice มันคือเชื้อเพลิงของยานอวกาศและยังเป็นสารอาหารให้กับพวกชาวเมืองอย่างชาวเฟรเมนสารตัวนี้มีค่ามากมายมหาศาลกล่าวกันว่าหากใครเป็นผู้ได้ถือครอง Spice นั้นผู้นั้นคือผู้ที่ถือครองทุกสิ่งและตระกูลฮาคเนนคือตระกูลที่ได้รับสิทธินั้นแต่อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาก็หายไปตามพระประสงค์ขององค์จักรพรรดิและตระกูลอาร์ทริดีสก็ก้าวเข้ามา
Arrakis is a death trap.
ณขณะนั้นเจ้าแห่งตระกูลอาร์ทริดีสดยุคเลโตอาร์ทริดีสพ่อของพอลอาร์ทริดีสและสามีของเบเนเจสริตอย่างเลดี้เจสสิก้าหลังจากปกครองดาวและผูกสัมพันธ์กับชาวเฟรเมนได้ไม่นานพวกเขาก็ถูกตระกูลฮาคเนนตลบหลังส่งคนทั้งกองทัพมาสังหารตระกูลอาร์ทริดีสให้สิ้นซากทำให้เลโตต้องเสียชีวิตแต่เลดี้เจสสิก้าและพอลต่างรอดไปโดยการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของดันเคนไอดาโฮสองแม่ลูกหนีภัยไปอยู่กับนักรบแห่งทะเลทรายอย่างชาวเฟรเมนและพอลก็ได้เจอกับชานิหญิงสาวผู้ปรากฏตัวอยู่ในฝันของพอลอยู่บ่อยครั้ง
I know you.
เรื่องราวการเดินทางของพอลอาร์ทริดีสจะเป็นอย่างไร เขาจะเอาตัวรอดจากศึกมหาสงครามชิงดาวที่มีนามว่า Dune ได้หรือไม่ ทุกคนสามารถติดตามและเอาใจช่วยทายาทแห่งตระกูลอาร์ทริดีสกันได้ มหาศึกสงครามไซไฟแห่งยุคคริสโตเฟอร์โนแลนดูแล้วยังเอ่ยปากบอกเองเลยว่านี่คือ The Empire Strikes Back ของ Denis Villeneuve Dune Part 2 ฉายแล้ววันนี้ในระบบ IMAX ScreenX 4DX MX4D และ Sigma Cine Stadium พร้อมทั้งโรงภาพยนตร์ในระบบปกติครับ
Go, go, go!
สำหรับ Dune ภาคแรกนั้นต้องยอมรับว่าเป็นบริบทของการเล่าเรื่องแบบ narrative เป็นเส้นตรงมาก เป็นเรื่องราวที่พูดถึงอำนาจวงตระกูล ความซื่อสัตย์มิตรภาพ โอกาสและสงครามที่ต้องใช้ปัญญาครับ ทั้งหมดนี้ถูกหล่อหลอมออกมาเฉกเช่นกระจกสะท้อนตัวละครแต่ละตัว ซึ่งอาจจะมีตัวตนที่แท้จริงในโลกมนุษย์ปัจจุบันของเรา แต่ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เดนี วิลเนิฟนั้นได้รังสรรค์ขึ้นมา ถือว่าเป็นปฐมบทในการเล่าเรื่องบนจอใหญ่ยักษ์ในสไตล์ฮอลลีวูดที่ปกติแล้วมีฮอลลีวูดเท่านั้นที่จะเล่าเรื่องแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสได้ชม Dune Part 2 แต่ยังไม่มีโอกาสได้ชม Dune ภาคแรกนั้นก็ยังสามารถกลับไปดูได้นะครับ ซึ่งตอนนี้มีออกอากาศทาง Netflix อยู่แล้วนะครับ เพื่อเป็นการ ทบทวนว่าตกหล่นอะไรไปไหมเรื่องประวัติความเป็นมาของแต่ละตระกูลซึ่งเกิดขึ้นในเหตุการณ์ของ Dune และจักรวาลอาราคิสครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ และรบกวนแบ่งปันให้กับคุณที่คุณรักนะครับ เพราะทีมงานจะได้มีกำลังใจในการเสริมสร้างคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้าน พบกันใหม่คลิปหน้าขยับแว่น Talk ครับ